This moment I feel you สวัสดีครับผู้ฟังทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับ This Moment Podcast นะครับ ตอนนี้มีใครรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วงที่ลำบาก แต่ก็ยังพยายามหาทางฝ่าช่วงนี้ไปให้ได้อยู่บ้างไหมครับ มันอาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังรู้สึกว่าอุปสรรคมันเยอะไปหมด ไม่รู้จะไปทางไหนเลย ผมเองก็เป็นเหมือนกับทุกคนครับ ในช่วงเวลาแบบนี้ผมคิดว่าถ้ามีตัวช่วยที่ทำให้อุปสรรคในชีวิตมันหายไปได้ก็ดีสิ episode ในวันนี้ผมอยากจะมาให้กำลังใจกับทุกคนนะครับ ด้วยการแชร์ 3 สิ่งที่ไม่ไกลจากตัวเรา ที่จะช่วยให้อุปสรรคในชีวิตเราหายไป และทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวเราดีขึ้นครับ เรามาดูกันนะครับว่า 3 สิ่งนี้มันมีอะไรบ้าง สิ่งแรกที่จะช่วยให้อุปสรรคในชีวิตเราหายไปได้ก็คือ ความคิดของเราครับ ความคิดในที่นี้หมายถึงวิธีการมองโลกของเรานะครับ จากคลิปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่มี 10 สิ่งที่ผมให้เราทบทวนในปี 2024 ผมเองก็ได้ทบทวนแล้วครับ แล้วหลังจากที่ผมทบทวนเสร็จ ผมก็เลยลองถามตัวเองดูว่าจะให้คะแนนในแต่ละด้านของชีวิตยังไงดี ผมก็เลยลองใส่ตามความรู้สึกตัวเองดูครับ พอใส่เสร็จแล้วก็ลองมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็เลยพบว่าตัวผมเองเนี่ยได้มีการให้คะแนนบางข้อเต็ม 10 คะแนนเลย ทำไมถึงให้บางข้อได้เต็ม 10 คะแนนล่ะครับ ทั้งที่จริงๆชีวิตทั้งปีเนี่ยมันก็ไม่ได้ perfect นี่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพูดถึงสภาวะจิตใจหรืออารมณ์ เราก็ไม่ได้อารมณ์ดีทั้งปีนี่นา พอมาดูด้านสุขภาพ เราก็มีป่วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะแข็งแรงทั้งปี แล้วด้าน relationship เราก็มีทะเลาะมีผิดใจกับคนอื่นบ่อยครั้งไป ถ้าลองดูจากสถานการณ์ทั้งปีเนี่ย มันไม่มีทางเลยที่เราจะได้10คะแนนเต็มนี่ แต่รู้ไหมครับว่าวิธีการให้คะแนนเต็มเนี่ย จากที่มันไม่ perfect เลย มันเป็นประเด็นหลักของชีวิตพวกเราครับ พวกเราอาจจะเผลอติดอยู่กับอุดมคติของคำว่า perfect life ครับ เราชอบมีอุดมคติคำว่า perfect ซึ่งจะเท่ากับคะแนนเต็ม พอมีอะไรที่ผิดไปจากโลกอัน perfect ของเรา เราก็จะค่อยๆหักคะแนนมันออกไปเรื่อยๆ จนบางครั้งอาจจะไม่เหลือคะแนนให้เราเลย จนทำให้เรามองว่าไอ้ชีวิตด้านนั้นของเราอ่ะมันไม่ดีเลยนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วชีวิตมันไม่ได้ perfect นี่ครับ มันมีขึ้นมีลงเป็นปกติไป ผมก็เลยคิดว่าถ้าวันนี้ผมมัวแต่หักคะแนนเพราะมันไม่ perfect แล้วเมื่อไหร่ผมจะมีความสุขได้ล่ะครับ การให้คะแนนของผมก็เลยเปลี่ยนจากการหักคะแนนเป็นเอาตามความรู้สึกเลย โดยมองจากว่าเราผ่านมันมาได้แล้วหรือเปล่า และเราได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง รู้ไหมครับว่าถ้าเราลองมองชีวิตจากมุมนี้ดู เราอาจจะพบกับสิ่งที่น่าประทับใจหลาย ๆ อย่างในชีวิตก็ได้นะครับ นอกจากเรื่องการให้คะแนน ผมก็ได้มีโอกาสได้เห็นหลายๆด้านของชีวิตของตัวเองครับ บางด้านมันก็ดี บางด้านมันก็ไม่ค่อยดี ส่วนใหญ่เราจะชอบเผลอไปโฟกัสอยู่แค่ด้านเดียว ไอ้อันที่มันไม่ดีครับ แล้วเราก็ลืมไปว่าจริงๆแล้วมันมีด้านอื่นๆอีกนะ มันไม่ได้แย่ไปซะทุกข้อ มันยังมีข้อดีๆอยู่บ้าง มันยังมีความสุข ความสำเร็จให้เราได้ยินดีในชีวิตในมิติอื่นๆอีก ที่เราสามารถเข้าถึงได้ในทุกๆวัน ถึงแม้ว่าบางเป้าหมายบางอันของเราเรายังไปไม่ถึงเป้าก็ตาม สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ เราอย่าโฟกัสแค่สิ่งที่เราขาด จนมองไม่เห็นคุณค่าของสิ่งดีๆ และความสำเร็จเล็กๆน้อยๆรอบตัวเราครับ วันนี้ลองขอบคุณสิ่งที่ตัวเองมีกันดูหน่อยก็ได้นะครับ บางครั้งพวกเรามักจะลืมคุณค่าของสิ่งที่ตัวเรามี แต่จะเริ่มรู้สึกถึงคุณค่าได้ก็ตอนไม่มีมันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพที่ดี ที่พักที่เราอาศัยอยู่ เพื่อน ครอบครัว บรรยากาศดีๆ ความใจดีจากคนอื่น รวมถึงเงินที่เรามีอยู่ในตอนนี้ด้วยนะครับ ถึงแม้มันจะไม่มากเท่าไหร่ก็ตาม การที่เราแสดงความรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่เรามี บางทีมันก็ช่วยให้เรามีความสุขขึ้นมาได้นะครับ ลองนึกถึงวันที่เราป่วยหนักดูนะครับ เราจะรู้สึกขอบคุณแค่ไหน ถ้าวันนี้เราได้สุขภาพที่ดีกลับคืนมาอีกครั้ง เรามาดูอย่างที่2กันต่อนะครับ อย่างที่2ที่จะช่วยเราได้ก็คือ กำลังใจจากคนรอบข้างครับ รู้ไหมครับ เวลาที่เรากำลังฝ่าฟันช่วงเวลาลำบากของชีวิต เราไม่จำเป็นต้องทำมันไปคนเดียวนะครับ การได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ชิด ช่วยให้เราก้าวผ่านอุปสรรคได้ครับ ลองหาใครก็ได้ที่เราสามารถพูดคุยด้วยเกี่ยวกับความรู้สึกได้นะครับ แล้วลองแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์และเรียนรู้จากอีกฝ่ายดูครับ จะเป็นเพื่อนหรือคนในครอบครัวก็ได้ครับ สิ่งนี้เองก็ไม่ใช่สิ่งไกลตัวครับ อยู่ใกล้ๆเรานี่เอง คนเหล่านี้จะอยู่กับเราด้วยความจริงใจครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ แต่ในกรณีถ้าด้าน relationship ของเราไม่ค่อยดีเนี่ย ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ ว่ามันจะไม่มีหนทางเลย มันมีอยู่ปีหนึ่งครับ ตอนที่ผมรีวิวประจำปี ด้าน relationship ของผมอ่ะมันแย่มากๆเลย จำได้ว่าผมอ่ะไม่เอาใครเลย ถ้ากรณีแบบนี้เป็นคุณเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจไปครับ เพราะมันมีสิ่งหนึ่งที่เราพอจะทำได้อยู่ครับ เคยได้ยินคำว่า act of kindness ไหมครับ มันคือการแสดงความใจดีช่วยเหลือคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่ๆครับ อาจจะง่ายแค่การรับฟังปัญหาของเพื่อนด้วยความจริงใจ ไปจนถึงการให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ครับ การที่เราได้ engage และสร้าง relationship มันเป็นเหมือนกับการช่วยสร้างการสนับสนุนทางสังคมให้กับตัวเราเองครับ ทำให้เรารับรู้คุณค่าของตัวเราในสังคม รับรู้ว่าเราเป็นส่วนสำคัญในสังคมของเรา ให้เรามี sense of belonging แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อย build ความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาใหม่จากตรงนั้นครับ ในบางครั้งถ้าเราไม่มีความสัมพันธ์ที่ดี เราก็ต้องสร้างมันขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเราเองครับ และอย่างที่ 3 สิ่งสุดท้ายที่จะช่วยให้อุปสรรคในชีวิตเราหายไปก็คือ ความสามารถของตัวเราเองครับ ความสามารถที่ว่านี้ก็คือ วิธีการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรค และวิธีการแก้ไขปัญหาที่มาจากประสบการณ์ชีวิตของพวกเราเองครับ ลองนึกย้อนกลับไปในเรื่องราวที่ผ่านมาดูนะครับ เราได้เจอกับปัญหาหลาย ๆ อย่างในชีวิตมามากมาย เกือบทุกอย่างในชีวิตมันจะมีอุปสรรคเข้ามาขวางเราตลอด แล้วเราก็ผ่านมันมาได้ใช่ไหมครับ ไม่ว่าวิธีการแก้ปัญหาของเราจะเป็นยังไง เราก็ได้ทำให้ตัวเองเดินมาถึงทุกวันนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ ผมอยากจะบอกให้ทุกคนเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเราเองครับ ถึงแม้ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา แต่เราก็จะผ่านมันไปได้เช่นกันครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันเป็นแค่สภาวะชั่วคราว ถึงแม้ชีวิตในตอนนี้มันจะแย่แค่ไหน แต่มันก็ต้องไม่เป็นแบบนี้ตลอดไปครับ เพราะมันต้องมีสักวันที่ชีวิตเราจะต้องดีขึ้น ปรับมุมมองของเราดูนะครับ ลองถามตัวเองดูว่าเราจะใช้ความสามารถที่เรามีทำอะไรได้บ้าง มุมมองใหม่อาจจะเป็นการตั้งเป้าหมายใหม่เพื่อสร้างเส้นทางใหม่ให้กับตัวเองครับ เราไม่จำเป็นต้องเดินเส้นทางเดิมเสมอไปนี่ครับ เรายังมีตัวเลือกอื่นอีกเยอะครับ ลองค้นหาคุณค่าและสิ่งที่ยังคงมีความหมายในชีวิตดูสิครับ ลองวางลำดับดูนะครับว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิต สิ่งไหนจำเป็น และสิ่งไหนไม่จำเป็น สิ่งไหนควรให้ความสำคัญก่อน บางอย่างเอาไว้ที่หลังก็ไม่เป็นไรครับ เวลาที่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆจากชีวิต และรู้ว่าสิ่งไหนทำให้เรารู้สึกเติมเต็มในความเป็นตัวของตัวเรา มันจะช่วยให้เราสร้างเป้าหมายที่มีความหมายขึ้นมาครับ และนี่แหละครับก็คือการใช้ความสามารถของตัวเราเอง ในการทำให้อุปสรรคในชีวิตมันหายไปครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับ 3 สิ่งที่ไม่ไกลจากตัวเรา ที่จะช่วยทำให้อุปสรรคในชีวิตเราหายไป ทำให้สิ่งต่างๆรอบตัวเราดีขึ้น และช่วยให้เรามองไปข้างหน้าได้อย่างมีความหวังครับ อย่าลืมนะครับ คุณไม่ได้สู้อยู่คนเดียวครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังฝ่าฟันอุปสรรคอยู่นะครับ และขอให้ปีนี้ของทุกคนผ่านไปอย่างราบรื่นครับ แล้วพบกันใหม่ episode หน้านะครับ สวัสดีครับ